สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง สิ่งที่คนมีความสุข เขานิยมมีกัน ตอนที่หนึ่ง ผู้ฟังทุกๆท่านคงเห็นนะครับว่ามีผู้คนมากมายที่สามารถสร้างสุขได้ด้วยตัวเอง กำหนดมาตรฐานชีวิตขึ้นมาได้ สามารถสร้างสรรค์รังสรรค์และเสกสรรได้อย่างมีความสุข เราเห็นมากมายเลยนะครับในโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่แอปพลิเคชันครองเมือง กลุ่มตระกูลสมาร์ทต่างๆทำหน้าที่ในการส่งผลรายงานผลให้เราเห็นถึงความเคลื่อนไหวของคนทั้งโลก วันนี้ครับ สิ่งที่จะนำมาแบ่งปันในตอนที่หนึ่งนั้น จากการเก็บข้อมูลเขาบอกว่า สิ่งที่คนมีความสุขเขานิยมมีกันเนี่ยสิ่งแรกเลยนั่นคือเขามีจินตนาการครับ เราจะเห็นได้ว่าโลกใบนี้ที่เกิดการเจริญเติบโตในทุกภาคส่วน จุดเริ่มต้นล้วนแล้วแต่มาจากจินตนาการของผู้นำในองค์กรนั้นๆทั้งสิ้น ต่อมาคนมีความสุขเขานิยมมีกันมากคือเขานิยมมีเป้าหมายครับ เป้าหมายเกี่ยวกับงาน เป้าหมายเกี่ยวกับครอบครัว ส่วนตัว หรือสังคม ต่อมามีแผนการมารองรับครับ จินตนาการเป็นจุดเริ่มต้น เป้าหมายเป็นสิ่งที่ตามมา แผนการเป็นสิ่งที่เข้ามารองรับ และแน่นอน เมื่อแผนการถูกขีดเขียน คนมีความสุขนิยมมีแผนงานครับ แผนงานก็จะมาถักทอลงไปในรายละเอียด โดยมีสาระในการดำเนินชีวิต มีระเบียบวินัยเป็นตัวกำหนด มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี และแน่นอนมีองค์ความรู้ที่รอบด้าน ไม่หยุดที่จะแสวงหา ขาดแคลนสิ่งใดก็ค้นคว้าสืบค้น อีกไม่นานองค์ความรู้ต่างๆก็จะเข้ามาแล้วส่งมอบแล้วส่งต่อ ดังนั้นในตอนแรกเราจะเห็นได้ชัดว่า หากเราประสงค์จะมีความสุข เหมือนสิ่งที่เขานิยมกันทั้งโลกใบนี้แล้วเราก็จงเริ่มต้นถักทอด้วยการมีจินตนาการครับ ตามด้วยเป้าหมาย ติดต่อด้วยติดตามด้วยแผนการ แล้วก็มีแผนงาน โดยเราต้องเป็นคนที่มีสาระนะครับ ไม่ใช่เล่นไปเสียทุกเรื่อง มีระเบียบวินัยเป็นตัวกำกับดูแล มีความมุ่งมั่นตั้งใจพุ่งทะยานและมีองค์ความรู้ครับ นี่คือเรื่องราวดีๆในตอนที่หนึ่ง วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ